นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ